สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice แหล่งรวม IT ราคาถูกใจ
สวัสดีครับอยู่กับผมนาย...อั๊ยซ์และ OverclockZoneTV เหมือนเดิมนะครับไม่มีมุกไม่เสียเวลาอีกต่อไปแล้วนะครับ วันนี้ครับอยู่กับการแกะกล่องเมนบอร์ดเป็นเมนบอร์ดชิปเซ็ต B85 เจ้านี้ทำการปล่อยเรียกง่ายๆเลยแล้วกัน เคยปล่อยซีรีส์นี้เมนบอร์ดซีรีส์นี้ออกมาแล้ว แล้วเราก็เคยทำการแกะกล่องไปแล้วนะครับสำหรับ MSI นะฮะวันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ MSI B85 G43 Gaming Series ถ้าพูดถึงความเป็น Gaming Series จากทาง MSI นะครับ มันจะมีเทคโนโลยีที่ติดมาเลย 1 อย่างเลยครับ Audio Boost 2 อย่างคือ E-Killer นะครับ มี OC Genie นะฮะไอ Audio Boost เนี่ยมาพร้อมกับ ไอแจ็คสีทองนะครับ อย่างหนึ่งแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีของทาง Soundblaster นะ ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ Soundblaster ไม่ต้องให้พูดพร่ำทำเพลงกันเยอะแยะ Soundblaster เสียงดียังไง หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว อ่ะดู bundle กันก่อน อย่างแรกครับ สมุดคู่มือ 1 เล่มและแผ่น DVD Software Driver สาย Serial ATA สีดำหัวสีขาวครับ เป็นสาย 6 Gigabit per sec ให้มา 2 เส้น ฝาปิดด้านหลัง Back IO Panel 1 อัน ข้างหลังนี้เป็นสีดำๆนะครับ มีบอกว่าพอร์ตไหนเป็นพอร์ตไหนนะฮะ นี่ครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือที่คล้อง กลอนประตูแบบนี้ นะครับ มี 2 ฝั่งครับ มีแบบฉันไม่อยู่แล้วก็ ฉันเล่นเกมอยู่ อย่ายุ่งกับฉันนะฮะ เรียบร้อยครับสำหรับ bundle ทุกชิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะทีนี้ครับ ส่วนสำคัญ คือเจ้าตัวนี้ ดูกันเลย ไป มา Form Factor ของบอร์ดตัวนี้ครับ เป็น ATX ปกติทั่วๆไป PCB ของมันเนี่ยเป็นสีดำอมน้ำตาลนะครับ มองโดยภาพรวมแล้วเนี่ยสีสันของเมนบอร์ดในซีรีส์นี้จะเป็นสีดำ ซ็อกเก็ตอะไรต่างๆ เป็นสีดำทั้งหมด เว้นแต่ว่านี่ครับ Heat Sink จะเป็นสีแดงเป็นแดงออก lucite นะครับ ตัว Solid Capacitor ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นสีดำ Socket CPU ครับ นี่ฮะ เปิดให้ดูนิดนึง ตัวขาล็อกซ็อกเก็ตเนี่ย หรือว่าตัวยึดซ็อกเก็ตตัวยึด CPU เนี่ย ไม่ได้เป็นสีเงินเงินดิบๆทั่วไปนะครับ เป็นรมดำมา ชุดภาคจ่ายไฟของ CPU ครับ เป็นแบบ 6 เฟส 1 2 3 4 5 6 ตัวโช้คเองก็เป็น Super Flight Choke ตามมาตรฐาน Military Class 4 ของ MSI เขาอยู่แล้ว MOSFET ครับ ทุกตัวมี Heat Sink ระบายความร้อน เป็นอลูมิเนียม ไดสีเป็นสีแดง Lucite มา สวยงามครับ ปลั๊กไฟเลี้ยงของ CPU เป็นสีดำนะครับ 8 pin สำหรับ CPU ปลั๊กไฟเลี้ยงสำหรับเมนบอร์ดครับ 24 pin สีดำเหมือนกัน ด้านล่างคือ internal USB 3.0 และในส่วนของ RAM ครับ 4 สล็อตรองรับ 32 กิกสูงสุด เขาบอกว่าสำหรับชิปเซ็ต B85 เนี่ยอาจจะโอได้ไม่ไกลสำหรับ RAM นะครับ bus 1,600 1,800 2,000 อะไรประมาณนี้ Expansion slot ครับ สล็อตต่างๆ ดูกันไปทีละอันเลยครับ ตั้งแต่ด้านบน ด้านบนอันแรกครับ PCI Express 2.0 x1 ถัดลงมาคือ PCI Express 3.0 x16 ถัดลงมาอีกนิดนึงคือ PCI Express 2.0 x1 เช่นกัน PCI ธรรมดา ถัดมาด้านล่างครับเป็น PCI Express 2.0 x4 นะครับ และล่างสุดครับ PCI อีก 2 สล็อต ถ้าทำการเชื่อมต่อแบบ Crossfire เนี่ย ตัวหลักด้านบนจะเหลือ 8x ด้านล่างจะเป็น 4x สำหรับการเชื่อมต่อ 2 การ์ด ด้านซ้ายนี้ครับ Audio Boost ครับ เทคโนโลยีประจำตัวของทาง MSI นะครับ เพิ่มพลังในการขับกำลังเสียงให้กับหูฟังหรือว่า Headphone In Ear อะไรก็แล้วแต่ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Sound Blaster Cinema ดูหนังก็เพลิน ชิปเซ็ต B85 ครับ อยู่ใต้ Heat Sink ตัวนี้ เป็น Heat Sink จริงๆ แล้วเนื้อมันเป็นสีเดียวกันกับ Heat Sink ของ MOSFET นะครับ เป็นสีแดง แต่ว่ามีปะลายครับผม เป็นการเอามิเนียมสีดำมาฉลุลายให้เป็นลายมังกือ ไม่ใช่มังกรนะครับ อยู่ด้านบนนี้พร้อมกับโลโก้ MSI พอร์ต SATA ทั้งหมดมี 6 พอร์ตครับ พุ่งออกไปทางด้านข้าง 4 พอร์ต และพุ่งขึ้นด้านบนอีก 2 พอร์ต สามารถต่อ RAID ได้ครับ 0 1 5 และ 10 Back I/O Panel ครับ ด้านหลังมาดูกันเลยครับ มีความพิเศษพอสมควรนะฮะ เริ่มกันที่ PS2 สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ด ด้านในนะครับ Contact มันเป็น Gold Plate เพื่อความเจ๋งเพื่อประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อเมาส์และคีย์บอร์ดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าปกติ ด้านล่าง USB 2.0 2 พอร์ต และตรงนี้อีก 2 พอร์ต HDMI 1.4 ครับ รองรับ 4K 4096 คูณ 2160 USB 2.0 อีก 2 พอร์ต VGA หรือครับ หรือว่า D-Sub 15 pin ด้านล่างคือ DVI ครับ RJ45 Gold Plate เหมือนกันนะฮะ ด้านล่างครับ USB 3.0 2 พอร์ต และสุดท้าย Audio Jack แบบ 8 Channel ที่มาพร้อมกับ Audio Boost Sound Blaster Cinema สังเกตดีๆครับ ทุกแจ็คทุกพอร์ตเป็นแจ็คทองหมดเลย เป็นยังไงครับสำหรับ B85 G43 Gaming จาก MSI ตัวนี้ เอาง่ายๆเลยนะครับ ตรงๆไปตรงๆมากันเลย เป็นเมนบอร์ดที่ชิปเซ็ตราคาถูกจริง Overclock ไม่ได้เยอะแยะมากมายเหมือนพวก Z87 อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ย MSI จัดมาให้พอสมควรไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ต่างๆ คือเรียกได้ง่ายนะ ถ้าคุณซื้อ สมมติซื้อบอร์ดตัวเนี้ย คุณอยากได้ตัว Z87 หรือว่า H87 คุณแค่เปลี่ยนชิปเซ็ตแต่คุณจะเปลี่ยนทำไมนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะแบบอยากได้เมนบอร์ดที่แบบ อ่ะใช้งานได้โอได้พอแบบนิดๆหน่อยๆขำๆราคาไม่แรงมากตัวนี้ครับ แต่แนะนำหนึ่งอย่างครับ เวลาจะซื้อจะเลือกหาเนี่ยดู distributor ดีๆ สักนิดนึง เมื่อก่อน MSI เนี่ย ผมเคยใช้อยู่ บาง distributor บางตัวบางรายเนี่ยแม่เจ็บจิตเหลือเกินนะครับ จริงๆแล้ว MSI เป็นเมนบอร์ดที่ดีคุณภาพใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ติดตามครับผลของการทดสอบของมันจะเป็นอย่างไรในส่วนของรีวิวเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ขอบคุณครับ MSI หรือว่า MicroStar International ครับ ที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้กับเรา และพบกันเมื่อทุกๆอย่างเสร็จแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีครับ